สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกอบชัยจิราธิวัฒน์ศิษยาภิบาลอาวุโสคริสตจักรกิจการของพระคริสต์นำคณะศิษยาภิบาลคริสตจักรและผู้แทนสมาชิกคริสตจักรกิจการของพระคริสต์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลในในวันสมโภชพระคริสตสมภพหรือวันคริสต์มาส สองพันยี่สิบห้า วันคริสตสมภพคือการเฉลิมฉลองความรักอันยิ่งใหญ่เป็นวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าประสูติเป็นของขวัญล้ำค่าเพื่อนำแสงสว่างและสันติสุขมาสู่โลก โอกาสนี้คณะคริสตจักรกิจการของพระคริสต์ขับร้องบทเพลงทูตสวรรค์เบื้องบนบรรเลงเป็นเพลงที่สื่อถึงความชื่นชมยินดีมีเนื้อหาอ้างอิงจากพระคริสตธรรมคัมภีร์พระธรรมลูกาการบรรเลงเพลงของทูตสวรรค์คือการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าและการประกาศสันติสุขบนโลกส่วนบทเพลงรักแท้อ้างอิงจากพระธรรมคริสตธรรมคัมภีร์พระธรรมอิสยาห์สื่อถึงความรักของพระเจ้าที่ทรงรักมนุษย์ทุกคนอย่างไม่มีเงื่อนไข องคมนตรีเป็นประธานในพิธีถวายราชสดุดีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนา มหาวิทยาลัยราชภัฏณมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา วันนี้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีในฐานะประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธีถวายราชสดุดีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏณมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา นับตั้งแต่ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานนามราชภัฏเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบห้า และพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญตราพระราชลัญจกรส่วนพระองค์มาเป็นตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏ สามสิบแปด แห่งทั่วประเทศ จึงถือเอาวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันราชภัฏ ตลอดระยะเวลาอันยาวนานจากวิทยาลัยครูสู่สถาบันราชภัฏและมหาวิทยาลัยราชภัฏ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนับตั้งแต่ดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชทรงติดตามและทอดพระเนตรการเติบโตของมหาวิทยาลัยราชภัฏอย่างใส่พระทัยมากว่า สี่สิบ ปี ส่งเข้าพระทัยลึกซึ้งถึงแก่นแท้ของราชภัฏที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้เป็นแหล่งผลิตครูที่มีคุณภาพเป็นแหล่งความรู้วิชาการหลากหลายศาสตร์ที่เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่และเป็นปราชญ์แห่งการพัฒนาท้องถิ่นอันเป็นกลไกสำคัญที่จะสามารถเข้าถึงต้นตอแห่งปัญหาของประสบนิกรของพระองค์ในแต่ละท้องที่และสามารถดำเนินการแก้ไขและพัฒนาอย่างมุ่งเป้าเพื่อประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกด้าน ความไว้วางพระราชฤทัยนี้จึงเป็นแรงบันดาลใจสำคัญในการทำงานและดำเนินชีวิตของผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏ ให้ตระหนักเสมอมาว่าด้วยพระบารมีจึงมีราชภัฏ และในโอกาสวันราชภัฏประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศต่างพร้อมใจถวายราชสดุดีและจัดกิจกรรมอัญเชิญตราพระราชลัญจกรสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยพร้อมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆเพื่อแสดงถึงจิตวิญญาณแห่งราชภัฏคนของพระราชาสถาบันอุดมศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นไทยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดสตูล วันนี้พลเรือเอกพลเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง อำเภอเมืองจังหวัดสตูล โรงเรียนจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกแบบอยู่ประจำมีนักเรียน เจ็ดร้อยสามสิบสาม คน มีครูและบุคลากร หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน ให้ความสำคัญต่อการฝึกทักษะวิชาชีพ ควบคู่ไปกับวิชาการ โดยจัดให้มีรายวิชาเลือกเพิ่มเติมตามความสนใจ นักเรียนที่สนใจด้านวิทยาศาสตร์ต่อยอดการนำไพรที่ปลูกในโรงเรียน มาคิดค้นเป็นนวัตกรรม แผ่นแปะสมุนไพรไทย ได้รับรางวัลเหรียญทองโครงการนักประดิษฐ์รุ่นจิ๋ว ไอ New Gen Junior Award สองพันยี่สิบห้า กลุ่มเกษตรและสิ่งแวดล้อม จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติสามารถนำไปสร้างอาชีพได้ในอนาคต ทั้งนี้ในทักษะวิชาชีพจะมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโดยจัดให้นักเรียนที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันได้พักอยู่ร่วมกันเพื่อง่ายต่อการทำกิจกรรมอาทิ หอเศรษฐกิจ ห้า ชั้น สอง เป็นกลุ่มนักเรียนที่สนใจงานอาชีพ หอเศรษฐกิจ สาม ชั้น สอง สนใจงานเบเกอรี่ ถ้าสนใจมากกว่าหนึ่งทักษะสามารถเลือกชุมนุมเพื่อศึกษาเพิ่มเติมอาทิ ชุมนุม Eco Print ชุมนุมเครื่องตัดฉลุ ซี เอ็น ซี นอกจากนี้โรงเรียนยังให้ความสำคัญกับการรักสิ่งแวดล้อมจัดทำโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกระถางต้นไม้จากใบไม้แห้งช่วยลดปริมาณขยะและส่งเสริมวิชาการด้านการคิดคำนวณโดยวิธีจินตคณิตด้วย จากนั้นองคมนตรีเปิดห้องสมุดบุญญดิเรกทดแทนอาคารหลังเดิมที่จะใช้สำหรับเก็บผลงานศิลปะของโรงเรียนภายในมีมุมห้องสมุดทะเลสิรินธรมุมสารานุกรมไทยและหนังสือทั่วไป รวมไปถึงมุม เอ ไอ Club ที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้การสนับสนุนเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์แก่นักเรียนสามารถนำไปบูรณาการในรายวิชาอื่นๆอาทิการเขียนคำสั่งสร้างภาพทำคลิปวิดีโอทำให้นักเรียนเกิดความสนใจและเข้าใจเนื้อหาการเรียนมากยิ่งขึ้น โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีและคณะเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่นักเรียนด้วย หน่วยงานต่างๆได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเวลา สิบนาฬิการาชสกุลกฤษดากร ราชสกุลสุประดิษฐ์และราชสกุลทวีวงศ์ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในพิธีถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สิบรูปจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เขตพระนครกรุงเทพมหานครที่สวดพระพุทธมนต์สวดบทถวายพรพระและสดับปกรณ์ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิประชาธิปกรำไพพรรณีได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งช่วงเวลานี้มีพระสงฆ์สิบรูปจากวัดกลางจังหวัดสมุทรปราการและพระจากจังหวัดฉะเชิงเทราประกอบด้วยวัดโสธรวรารามวัดเทพนิมิตรวัดคลองเจ้าวัดห้วยน้ำทิพย์วัดบางสมัครและวัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์สวดมาติกาและสดับปกรณ์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกากลุ่มเพื่อนโรงเรียนสาธิตจุฬารุ่นที่ สิบแปด ฝ่ายหญิง กลุ่มเพื่อนโรงเรียนสาธิตจุฬารุ่นที่ สิบแปด ฝ่ายชายได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งช่วงเวลานี้มีพระสงฆ์สิบรูปจากวัดในกรุงเทพมหานครประกอบด้วยวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเขตพระนครวัดเสวตฉัตรเขตคลองสานวัดดาวดึงสารามและวัดน้อยนางหงเขตบางพลัดและวัดศรีโสดาอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่สวดมาติกาและสดับปกรณ์ และเวลา สิบเก้านาฬิกากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงช่วงเวลานี้เป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครสี่รูปและวัดโพธิสมพรอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีสี่รูป ตลอดทั้งวันณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลและประชาชนทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่องอาทิ โรงเรียนวัดหมากคูอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี มูลนิธิคอฟิลเพื่อคนตาบอดในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาซึ่งประชาชนทุกคนไปด้วยใจที่ตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียวด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประสบนิกรให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะประชาชนในท้องถิ่นห่างไกลซึ่งทรงส่งเสริมให้หันมาทำงานศิลปาชีพทดแทนการทำไร่เลื่อนลอยและการปลูกฝิ่น ที่นอกจากจะสร้างรายได้ที่ยั่งยืนแล้วยังช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้คงความอุดมสมบูรณ์ทางนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ประดิษฐานหน้าพระโกศพระบรมศพพระราชทานแก่ผู้ที่เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพไว้เป็นที่ระลึก โดยสำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพได้ทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาขอความร่วมมือประชาชนที่จะเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพโปรดแต่งกายสุภาพไว้ทุกข์นักเรียนนักศึกษาสวมเครื่องแบบตามระเบียบ จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ